คำถามของโรงเรียนอนุบาลสาธิตแต่อย่างใด
โล่งใจเลยนะฮะ
แต่เราก็เลยลองเอาคำถามเนี้ยไปให้เด็กอนุบาลเขาตอบกันจริงๆสิ หนูหนูจะตอบกันได้หรือไม่ติดตามจากรายงานของคุณอรพันธ์ขันทองคำค่ะ
ถามว่า อยากให้พรุ่งนี้เป็นเมื่อวานจัง วันนี้จะได้เป็นวันศุกร์คำถามถามว่า วันนี้คือวันอะไรมันจะตอบว่าอะไรคะ
วันพฤหัส
วันพฤหัส
พฤหัส
หนูคิดว่าคำถามนี้ยากไหมคะ ยากไหมยากไหม
เสียงใสๆของเด็กนักเรียนอนุบาล1โรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ตอบคำถามด้วยความไร้เดียงสากับคำถามที่ว่าอยากให้วันพรุ่งนี้เป็นเมื่อวานจังวันนี้จะได้เป็นวันศุกร์ถามว่าวันนี้เป็นวันอะไรที่ถูกแชร์ในโลกออนไลน์อ้างว่าเป็นข้อสอบเข้าโรงเรียนสาธิตจุฬาระดับอนุบาลจนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าคำถามดังกล่าวยากเกินไปสำหรับเด็กเล็กชั้นอนุบาลเมื่อทีมข่าวนำคำถามไปสอบถามผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายประถมก็ได้รับการยืนยันว่าไม่มีคำถามดังกล่าวในข้อสอบอย่างแน่นอนและสำหรับการทดสอบทักษะความรู้ของเด็กระดับชั้นอนุบาลจะเน้นที่ทักษะความจำตามช่วงวัยและช่วงอายุเท่านั้น
ในส่วนนี้คิดว่าก็ไม่ใช่ข้อสอบของที่นี่คำถามมาซึ่งคำถามมันก็ดูท้าทายดีเหมือนกันนะคะแค่2บรรทัด แต่ส่วนที่ต่อท้ายไปว่าของที่ไหนระดับไหนนี่จะทำให้ทุกคนเข้าใจผิดกันได้นะคะ
คำถามในเชิงปัญหาชาวจึงไม่ได้เป็นคำถามที่เหมาะสมในการชี้วัดความสามารถของเด็กอนุบาลเพราะเด็กในวัยนี้ไม่เข้าใจตรรกะการคิดที่ซับซ้อนแต่การเรียนรู้ภายในห้องเรียนต่างหากคือสิ่งสำคัญที่จะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการการเรียนรู้เพื่อให้พวกเขาพร้อมในการเรียนระดับชั้นประถมศึกษาต่อไปนฤดล ยุกิจภูติถ่ายภาพอรพันธ์ขันทองคำ Right News รายงาน